ได้ลุงศูนย์ไปเยอะนี่ ไอ้จื๋ยเนี่ยนั่นน่ะ อ่ะ จี้ละ จี้ละ โอ้ย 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 อ่ะ จี้ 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 จี้เลย จี้ ถ่าย ถ่าย ถ่ายต๋อนตี้มันจี้มือน่ะ
จี้ จี้ จี้
อะไร อะไร อะไร
ผีเสื้อน้อย
เออ
เอ๊ะ
จุแม่กั๋วนั่นน่ะเนาะ ปอ ปอ มันเกินไปละนั่น
โอ้ โอ้ โดดเข้าไปน่ะลูก
เออ
ต๋าอุปุบ
ต๋าเข้าไปในป่าหญ้าต่อ
ไปจุใผนะ ใผจะมากั๋วตั๋วๆ ฮะ
มดก่อนนะลูก มีมดก่อนนะ เอาปากกาให้ลุงศูนย์ ปุ้นลุงศูนย์
เนี่ย เนี่ย บินยาก ยากปะเนี่ยเนาะ จี้ละ จี้ละ น้องโม จี้ละ
เอาบอกป้านุชมาผ่อกะ เดี๋ยวผ่อป้านุชเอา ป้านุชมาผ่อผีเสื้อ
อ๋อ ผีเสื้อเนี่ย อันน้อง ผีเสื้อ ไปละ <laughs> ไปแล้วลูก อ๋อ ไปพุ้นละเนาะ